ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะคุณผู้ชมมีชายจิตเวชคนหนึ่งเนี่ยไปบอกกับญาติบอกว่าหิวน้ำเดี๋ยวจะไปหาน้ำดื่มแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหายตัวออกจากบ้านไปเลยญาติก็ออกตามหาไปเห็นว่ามีรองเท้าถอดอยู่บริเวณสระน้ำตอนนั้นใจคอไม่ดีไงคะ
เออ
ก็เลยบอกให้กู้ภัยช่วยกันค้นหานะคะหน่วยกู้ภัยก็รีบขับรถลุยโคลนเข้าไปเลยค่ะยังสระน้ำหนองใหญ่อยู่ในพื้นที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อจะหาชายอายุ 46 ปีป่วยจิตเวชคือญาติแจ้งว่าเขาหายไปไม่แน่ใจว่าจมอยู่ในสระน้ำนี้หรือเปล่าเพราะไปเจอเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เออ
รองเท้าแตะ ของคนที่หายเนี่ยถอดอยู่ตรงเนี้ย ญาติเองก็กังวลกู้ภัยไปนะคะก็รีบเตรียมอุปกรณ์สวมชุดประดาน้ำกำลังจะงมปรากฏว่าญาติวิ่งมาบอกว่า
ว่า
พบตัวผู้สูญหายแล้ว
อ้าวก็โล่งอกนะพอสมควรนะ
โล่งอกโล่งใจเลยสอบถามญาติเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ที่สูญหายไปตอนแรกเนี่ยบอกว่าหิวน้ำก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าเถียงนาเพื่อจะไปดื่มน้ำแต่ทีนี้หายไปนานผิดปกติญาติก็เลยตามหาแล้วด้วยความที่ไปเจอรองเท้าไง
ก็ถ้าวางแบบนั้นอะวางหันหน้าลงน้ำอะร้อยทั้งร้อยเห็นก็คิดว่าลงน้ำ
ก็คิดว่าตกน้ำตกท่าไปไหมอุบัติเหตุหรือคิดสั้นกระโดดน้ำด้วยความร้อนใจค่ะก็ไปตามกู้ภัยก่อนไปพบว่าผู้สูญหายไปหลับ นอนหลับสบายใจเฉิบอยู่ที่กระท่อมกลางป่า
เอาแล้วไปถอดรองเท้าทำไมล่ะปะโถ
โอ้น่าจะลืมแล้วถอดรองเท้าไว้จุดนี้ถอดไปปุ๊บก็ไปนอนที่กระท่อมอาจจะเกิดจากอาการเบลอเพราะกินยาเกินขนาด นายสุทธิเกียรติสกลนุรักษ์กู้ชีพกู้ภัยบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คือจากร้ายกลายเป็นดีเนาะสุดท้ายเจอว่าปลอดภัย
ก็ อาจจะไปเสียเที่ยวหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีที่สุดแล้ว
แต่เขาก็บอกเหมือนกันว่าดีนะที่มาเจอตัวในช่วงกลางวันถ้ากลับมาเจอกลางคืนอาจจะมีคนวิ่งป่าราบก็ได้ฟังค่ะ
ทีมงานไปถึงนะครับ คาดว่าจะอยู่ในน้ำนะครับ ก็เลย ทำการประกอบชุดนะครับ VCD ชุดอุปกรณ์ค้นหาใต้น้ำนะครับผม ก็ได้รับแจ้ง พบตัวนอนอยู่กลางทุ่งนานะครับ เตรียมตัวกำลังจะลงน้ำนะครับ
ก็ยังดีนะคราวนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลให้ดีๆหน่อยนะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ